นอนดีทำไมจะนอนชั่วเรา
เครื่องมันบอกว่านอนดีๆอย่างนั้นนะ
ไหน มันบอกตรงไหน
นะ
บอกตรงไหน
เป็นมัธยา
มันดูจากมือถือจะดูได้เยอะกว่านี้ฮะอันนี้มันบอกได้นิดๆหน่อยแต่ว่ามันจะเชื่อมกับมือถือมันจะมีข้อมูลการนอน
อ่า
โอ้เนี่ย
อืม
หัวใจเต้นเป็นกราฟขึ้นมา
อืม
นี่ฮะ
อืม
ออกซิเจนในเลือดกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อวานเฉลี่ย 96% การนอนเมื่อวานนี้7ชั่วโมง39นาที นอนหลับลึกหลับตื้น7ชั่วโมงหลับลึกแค่8นาที สรุป โอ้โหไม่หลับลึกเลยนะเนี่ย หลับลึกแค่8นาทีอะ
อืม ตั้ง8 นาที
หลับตื้น7ชั่วโมง31นาที
อ๋อ
โอ้แปลว่าคุยกับเทวดาเยอะ
ตื่น <laughs>
ใช่ไหมครับ
หลับตื้น
มันจะดูจากการขยับของเรา
คือนอน คืออยู่นิ่งๆเฉยๆจะรู้ได้ยังไง
หลับลึกมันก็ต้องสนิทแน่มันหยุดสนิท
ไม่รู้มันดูยังไงครับ
มันก็เอาความเคลื่อนไหวที่หยุดสนิท
ลมหายใจ
ของสภาวะการเคลื่อนใน
มันต้องสัมผัสจับได้
การงาน
จับไอ้
อะไรข้างใน
มันเก่งขึ้นเยอะแล้วนี่ไอ้นี่มันรู้
ออกซิเจนในเลือด
มันจะรู้อาการกิเลสไม่เป็นกิเลสนี่คือมันเคลื่อนทั้ง
ครับ
อาการเคลื่อนที่ว่างอาการเคลื่อนที่ปราศจากกิเลสมันก็เคลื่อน
อืม
ทีนี้อาการเคลื่อนของตัวมีกิเลสมันก็เคลื่อน มันบอกไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นกิเลส
ไม่บอกมันบอกแค่แรงแค่เบาฮะ
อืม
ทีนี้ ไอ้คนเข้าใจผิดทุกวันเนี่ยเข้าใจว่าการดับการเคลื่อนนี่เป็นการไม่มีกิเลส
ไม่ใช่
ซึ่งมันไม่ใช่
แต่มันสะสมต่างหากเรามันดับ
อ่า
ดับการเคลื่อนเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวกิเลสด้วยซ้ำ
ก็มี
เพราะมันคือตัวดับที่ดับโง่ๆดับโง่ๆมันก็คือตัวโง่
ใช่ ดับ ใช่ ดับแบบไม่รู้
ยิ่งดับยิ่งโง่
มันดับโง่ๆคือตัวโง่คือมันดับเวทนาดับสัญญาไป ก็เลยไม่มีจิตทำงานรู้ สัญญาตัวกำหนดรู้รู้อะไรรู้เวทนาเวทนาอะไรเวทนามีความสุขความทุกข์เวทนามีเหตุทำให้ตัวโง่
อืม
ทำให้สุขทำให้ทุกข์ สุขก็โง่ ทุกข์ก็โง่
ไม่สุขไม่ทุกข์บางทีก็โง่
ไม่สุขไม่ทุกข์จึงไม่มีโง่ไม่หมด มันถึงหมดโง่มันถึงไม่มีโง่
นะ
มันยังมีสุขอยู่มีทุกข์อยู่ก็โง่ทั้งคู่อะ แต่เขายังเข้าใจไม่ถึงเพราะจะยังไม่มีใครพูดอันนี้ทั้งๆที่ตัวหนังสือ นะ
พยัญชนะมี
ไม่สุขไม่ทุกข์อทุกขมสุขพยัญชนะบาลีก็มี หรือจิตบริสุทธิ์แล้วอุเบกขา วางเฉยหมดแล้วปราศจากกิเลสบริสุทธิ์แล้ว ก็มี แต่เขา ก็ไม่รู้ไง
ทำสภาวะไม่ได้
ก็ไม่รู้ไง ภูมิไม่ถึงไม่รู้ ก็จะต้องมาบอกเขา พอบอกแล้วพอเริ่มรู้อย่างพวกคุณรู้อ๋อ แล้วก็อ่านอาการสุขทุกข์ที่มันเกิดในจิตต่อ อ๋อมันมีอาการ ก็เราไม่มี อย่างนี้ไม่มีเว้ย ไม่มีเว้ย มันก็ทำละ เริ่ม รู้ว่าอ๋อทำไม่มีไม่มีได้มันเป็นอย่างนี้เว้ย มีเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ ชัดเจนแล้วว่าไอ้ไม่มีนี่แหละมันถูกต้อง มันไม่มีตลอดไปนี่แหละ แต่ในขณะที่ไม่มีเรายังมีชีวิตอยู่ ไม่มีและอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์แต่เรายังมีอยู่เราก็มีแต่อุเบกขา หรืออทุกขมสุข นั่นแหละคือจุดหมายปลายทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอน เป็นอนุปคัมมะ ไม่มีเราก็มีละไม่มีเราก็เห็นละเราทำให้ไม่มีอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ได้ แต่เรายังมีก็เราจะรู้มี ไม่มีมี เราก็ไม่ยึดทั้งมี ชีวิต มีชีวิตเราก็ไม่ยึดแต่เรารู้แล้ว แต่ถ้าเป็นโพธิสัตว์ก็ เรายังจะมีต่ออยู่ เราก็มีไป เราจะเป็นโพธิสัตว์ ไม่สับสนเราเป็นอรหันต์แล้วเราก็รู้ว่าเราเป็นอรหันต์แล้ว เพราะงั้นเราเป็นอรหันต์คืออย่างไรเราเป็นโพธิสัตว์คืออย่างไร เถรวาทหรือประเทศไทยไม่รู้เรื่องหรอกผมมาไข ในพวกคุณก็รู้แล้ว คนข้างนอกก็รู้ที่ไหน ไม่รู้
<laughs> เนื้อตายแล้วไปเกิดเป็นโพธิสัตว์ ก็ไม่รู้ว่าในปัจจุบันขณะ เป็นอรหันต์โพธิสัตว์อยู่ตรงนี้
โพธิสัตว์ต้องเป็นอรหันต์
ครับ
บริษัทของเขา
แต่ทีนี้อรหันต์จะเป็นโพธิสัตว์ ก็อยู่ที่อรหันต์นั้นจะต่อภพภูมิ ถ้าไม่ต่อภพภูมิอรหันต์คือผู้ที่รู้ปรินิพพานเป็นปริโยสาร จะทำได้ แต่ที่นี้เขาเรียนรู้กันแต่จะเอาแต่อรหันต์ พระมหากัสสปะนี้เป็นต้น จะเอาแต่อรหันต์ จะเอาแต่อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ
มันง่ายดี
แล้วเขาก็เลยไม่มีลำดับไม่มีสอุปาทิเสสะ
อืม
ไม่มีลำดับ ไม่มีเฮ้ยมัน ทุกวันนี้นั่งหลับตานั่นคือจะทำอนุปาทิเสสนิพพานธาตุทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ซึ่งมันไม่เป็นจริงมันเป็นจริงไม่ได้
อืม
มันต้องไล่ไปตามลำดับ
อืม
สอุปาทิเสสนิพพานต้องนิพพานไปตามลำดับ
นั่นนะ
ที่มันเหลือเศษไอ้ที่ยัง เอาต้น แล้วก็ทำต้นหมดเหลือกลางทำกลางหมดเหลือปลาย ที่มันไม่เอาแล้วกูจะเอาอนุปาทิเสสนิพพาน ปั๊บเลย
ลำดับนี้
มันก็เลยไม่ได้เลย
มันต้องโสดาสกิทาอนาคาก่อน
มันก็ได้แต่จินตนาการ
อืม
ได้
ได้แต่ความคิด
เหมือนกับอะไรกิน
ความหลง
ทุเรียน ไม่ได้ปอกเปลือก
ไม่ปอกเปลือกเลย
ออกนึกเอา
ซัดเข้าไป
ปากแตก
นี่ทุกวันเนี่ยหนามทิ่มปากทิ่มคออยู่หนูไม่รู้ตัว เพราะพวกนี้เป็นพวกโจรที่แทงด้วยหอกร้อยเล่มเช้ากลางวันเย็น โจรไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้สูรู้สามีอะไรมากระทบ
แถมคุย
มาแทงด้วยหอกเฮ้ย สำลีอะไรมาตกใส่ผิวหนัง
แถมคุยด้วยว่าโอ้โหกินทุเรียนได้
แถมหลงนึกว่ากินทุเรียนได้เป็นนิรมานกายทั้งนั้น
กินหมดแล้ว
<laughs> ทุเรียนอร่อยจังเลย
เป็นนิรมานกายทั้งนั้น
โอ้ปาก พองโดนหนามทิ่ม
แล้วก็บอกเหรอเราก็กินแล้วก็ได้กินเนี่ยเรานั่งหลับตานึกว่าโอ้เราก็ได้กิน
ไปสอนกันใหญ่เลย นี่มากินทุเรียนแบบนี้
สัมโภคกาย
<laughs>
แต่พวกนี้คนตาบอดทั้งนั้นอธิสมานกายทั้งนั้นเลย
ครับ
คนตาบอดคุยกับคนตาบอดจูงคนตา ไป
ไปด้วยกันได้
จูงคน บนใบ้ไปดูด้วยอีก
อืม
ไปบนใบ้อ้าวไปดูหนังไม่มีเสียงอีกโอ้ยคนใบ้ก็เลย
สนุกจังเลย <laughs>
มันเห็นภาพแล้วแต่มันไม่มีเสียง คนใบ้ยังพอกำไรนะยังเห็นภาพ
อันนี้ไม่เห็นภาพด้วยเสียงก็ไม่ได้ยินด้วย
ทั้งคนตาบอดและ คนใบ้ทั้งคู่ คนใบ้ก็ตาบอด
อืม
คนตาบอดก็เป็นใบ้ จบ
นิทานเรื่องนี้ <laughs> สอนให้รู้ว่าอย่าหลับหูหลับตากินทุเรียน
คนตาบอดก็เป็นใบ้
อืม
คนเป็นใบ้ก็ตาบอด
อืม
ตกลงทั้งบอดทั้งใบ้
<laughs> หูหนวกด้วย
ก็ใบ้นั่นแหละหูหนวก
อ่า
มันมีเสียง
มันไม่ได้ เสียงมันมีแต่มันไม่ได้ยิน
ครับ ไม่ได้ยิน
หูมันหนวก
นี่เมื่อเช้าได้อ่านบทความ
เสียงมันมีอยู่ตลอดเวลาแต่ มันไม่รู้เรื่อง แล้วมันก็ออกเสียงดัง เพราะมันไม่รู้เรื่อง <laughs> โอ้ยบ้านแต่ก่อนบ้านผม หลังบ้านนี่คือโรงเรียนคนหูหนวก
เสียงดังเลยนะ
อ้าวมันพูดไม่รู้เรื่องมันก็ส่งเสียงกันเรื่องอย่างเงี้ย
เสียงอะไรไม่รู้
มันไม่รู้เรื่องมันก็ส่งเสียงแต่คนต่างส่งเสียง
คือเขาอาจจะ
มันไม่รู้เรื่องมันไม่ได้ยินแต่ว่าเราหนวกหูเลย
อืม ส่วนมากจะอย่างนั้นนะ บงเบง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 กันนะโอ
เขาอาจจะได้ยินนิดๆอะไรเงี้ย
้เสียงดังลั่น
ถึงเวลาจะกิน
เขาเลย
ครับ
ข้าวถึงเวลาจะ แย่งกันทำงานเอาอาบน้ำทำอะไรเนี่ยมันเสียงดังกันน้อย
<laughs> แต่ไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นภาษาคน
ใช่มันไม่รู้เรื่อง
พระท่านรู้ไหม ลูก ลูกคุณชัชชาติเขา เขาเป็นหูหนวก
นะ
ลูกของคุณชัชชาติเขาเป็นหูหนวก
หูหนวกแต่กำเนิด
เหรอ
ตั้งแต่กำเนิด นะแต่เขาสามารถแก้ปัญหาได้
แก้ได้ไง
เขาย้ายทั้งครอบครัวไปออสเตรเลียไปผ่าตัดที่นู่น
โอ้ผ่าตัดหูได้ดี
ครับ
ใส่ประสาทหูเทียมฮะ
ผ่าตัดไสยศาสตร์หูเทียม
โอ้เก่งเว้ย
โอ้โหเก่ง
ก็ได้ยินแต่ได้ยินจะไม่เหมือนคนปกติ
แต่ว่าต้อง ภาษาก็ไม่เหมือนกัน
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> เขาก็ต้องเรียนรู้ว่าอันนี้สื่ออะไรยังไง
มันเป็น อิเล็กทรอนิกส์
สัญญาณมันไม่เหมือนกัน
โอ้โหคนเรามันเก่งเนาะ
ต้องเรียน โอ้ยสาเขาไป
แต่มันก็จะไม่ครบเท่าไม่
ใช่มันก็ยังรู้บ้างก็ยังดีไง
แต่ก็ยังรู้ภาษาได้
ยังรู้บ้างไง
เขาเอานี้มาเป็นสื่อเขาเนี่ย คือสามารถทุ่มเททำให้ลูกได้เนี่ยนี่คือภาวะความเป็นผู้นำ
โธ่เนี่ยวิบากของคนเนาะ
<laughs>
เขาบอกให้พ่อทำอย่างเงี้ยหมายเลข8ทำเงี้ย
ก็ดี ก็ดี
นะ
หมายเลข8แปลว่าทำงานต้องทำงาน
อืม
อ๋อ
หาใหม่
เขามีอะไรธีมของเขามีวิธี
เลข 8
อืม
โปรโมทจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น
อ่า <laughs>
ไป get up
ไป แล้วก็แบบนี้